สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง Puyfay Family อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมากินขนมปังกัน อย่างแรกเราต้องเตรียมขนมปังแบบนี้ก่อนนะคะแล้วก็ใส่นมข้นลงไป รู้สึกว่ามันปิดไม่แน่นมันก็มีมดนะคะ
<laughs> นมข้นของอะไรลูก palace ใช่ไหม
palace ใช่
อ่าใส่เยอะไหมคะนมข้นนี่
ไม่ไม่ใส่เยอะเท่าไหร่
โอ้ไม่เยอะเลยเต็มแผ่นเลยใช่ไหม
ใส่แบบนี้นี่แหละมันไม่ยอมมันไม่ยอมออกสักที ขอเถอะขอเถอะ
ต้องใช้แรงบีบด้วยสิลูก เขาต้องบีบด้วยเยอะเกินไปหรือเปล่า มันจะเลี่ยนนะถ้าเยอะเกินไปอ่ะ
มันจะเยอะเกินไปแล้วกัน
อืม มีการดูดด้วยฮะ อ่ะปิดให้สนิท
แขกเราล่ะ ไปกันหมดเลยยัง
อ่ะ เป็นยังไง
แขกไปกันหมดเลยยัง
ไปหมดแล้ว อืมอร่อยไหมคะ
สวัสดีค่ะอย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Puyfay Family นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย